สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ ที่ร้านปฏิพัฒน์ออโต้เช่นเคยนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกนะคะ วันนี้แบมจะพามาชมเป็น Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ S Cab คันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ลูกค้าเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ สวยๆเลยนะคะ สีสีเทาดำนะคะ นี่ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่นะคะ แนะนำเลย รถปีใหม่ๆ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ คันนี้ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นสีแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ใส่แม็กจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แม็กสี่ล้อลูกค้าเลือกลายได้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ คันนี้เดิมๆ สวยๆ แท้เดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้ออกรถเดือนนี้มีโปรโมชั่นช่วยผ่อนเช่นกันนะคะ หก เดือน เดือนละ สามพัน บาท จองจัดไฟแนนซ์ออกรถรับรถเดือนพฤษภาคม ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ สวยๆเลย นี่ ลูกค้าท่านใดหารถใช้งานอยู่แนะนำเลยนะคะ คุ้มๆเลยนะคะ ออกรถเดือนนี้ นี่เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างนะคะ นี่ภายในกระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ เดิมๆ น่าใช้งานมากๆนะคะ เป็นตัวหกเกียร์ มีช่องใส่แก้วตรงกลางนะคะ แอร์เป็นแอร์ปรับอนาล็อกนะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ รถปี ยี่สิบสอง ใหม่ๆเลย ราคาตั้งขาย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใช้งานไป สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใครหาอยู่คุ้มมากๆเลยนะคะ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ดสิบเจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด งวดละประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะคะ นี่ ตัวแคปเปิดได้นะคะ ซอกประตูเดิม น็อตเดิม ไม่มีขยับขันไขนะคะ สวยๆเลย มีโปรโมชั่นช่วยผ่อนด้วย นี่ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ สีนี้ตอนนี้มีเข้ามาคันเดียวนะคะ รีบจองเป็นเจ้าของกันเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หก นะคะ หรือแอดไลน์ขอรูปรายละเอียดเพิ่มเติม ปรึกษาเอกสารเกี่ยวกับการออกรถติดต่อแบมเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แบมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรถรุ่นไหนฝากท่านผู้ชมลูกค้าติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ